รูปชนะทุกอย่างตอนนี้ ไอจูมึงจะเอาพักเหรอ ไอจู โหลจู
ว่า
มึงจะพักเหรอ
เออ
ทำไมวะ
ติดงานนะดิ
ไม่บอกพ่อว่าขอเล่นเกมก่อนสักปีสองปี
ไม่ได้เดี๋ยวปลายปีกูต้องไปสเปนต่อ
แล้วมึงทำงานตอนไหนอะจะไปทำตอนไหน
ประมาณกลางเดือนนี่แหละมั้ง
ตีกับลูกกี้ส่งลาเหรอ
พี่ชายครับพี่ ผมพา ใครไม่รู้มาส่ง
ใครเนี่ย
จะบอกช่าง
ใครเนี่ย
ก็เมื่อกี้ยืนอยู่แลนด์นี้ไม่ใช่เหรอ
ช่างอกไก่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
อยู่ฝั่งนู้น
เอาเหรอขอโทษครับพี่
อ๋อไม่ใช่ ครับไม่เป็นไรครับ
ผิดซอยครับ
กลางเดือนนู่น
การเดือนก็
เออ
เร็วๆนี้อะดิเฮีย
เออ
ตีกับลูกกี้สั่งลาก่อนไหม
ไม่รู้ว่ะ ได้หมดอะ
ก็รอหลังวันที่สิบอะมีบ้านอะ ค่อยขอพี่ดำแล้วกัน
เออ
เฮียแบบ
ค่อยว่ากัน
เพราะแบบมันจำเป็นจริงๆใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ไม่จ้างคนอื่นเหรอ จ้างลูกตัวเองเสียเยอะกว่าจ้างคนอื่นนะ
ก็อยากให้ลองไปทำงานไง
อนาคตของมึงด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
สุดท้ายแล้วรอรูปมันต้องรอรูปอย่างเดียวตอนเนี้ยคดีโจรอะ
เอ้ยกวิน
ไม่พี่
ถ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าตีโจรแล้วเราจับโจรมาส่งสอนอได้ปะ
พี่ไม่มีรูปตอนมันแทงมันก็จะกล่าวหาพี่ได้ว่าพี่เป็นไปฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วกูจะไปถ่ายรูปตอนมันแทงได้ยังไงงั้นกูต้อง
เฉยๆ เอฟสิบสองไงพี่ เอฟ สิบสอง ไงตอนมันปาดอะหรือหรือตอนมันจะทำร้ายร่างกายพี่อะมันทิ่มพี่อยู่หรือตอนพี่โดนยิงกดหรืออะไรสักอย่างพี่ก็ เอฟ สิบสอง ไว้ ตอนเนี้ยคือกฎหมายไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่มีรูปไม่มีหลักฐาน สู้อะไรไม่ได้ต้องถ่ายรูปอย่างเดียว
งอมไอ้เหี้ยงอม
แล้วเขาก็จะน่าจะวัดกันที่เวลาขวาล่างมั้งว่า
งอม
อ้ายเฮ็ดทุกวิถีทาง
งอมไอ้เหี้ย
โดนไปเท่าไหร่
ห้าหมื่นเก้า
เสียเสียเสียเหลี่ยม